สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก เสน่ห์ความเป็นไทยอยู่ที่ไหนใครๆก็รักคนไทยในต่างแดน วันนี้วันศุกร์นะคะ พามาส่องป่าเห็ดจ้า อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยจ้า Hello everyone, good Friday morning. How are you? Today I would like to show you how to pick up mushroom again in this area. It's very nice, and maybe we can find boletes mushroom. I mean the family of boletes. It can be Birch bolete or it can be others, but if I find the one I know, I will pick just the one I know, and the other mushroom I just show in the video. Let's go and see together. Vámonos! นี่เลยจ้าที่เรามายืนส่องกันนะคะ ใบไม้มองไม่รู้เลยว่าอันไหนเป็นใบไม้อันไหนเป็นเห็ด พี่น้องพอจะเห็นไหมคะ ก็มีอยู่หลายดอกนะคะบริเวณนี้ แต่มันดูยากมากๆเลยจ้ะ ก็มา ไปเลยจ้า นี่เห็นไหมคะ อันนี้ดอกใหญ่กว่าเพื่อน ก็จะเห็นง่ายหน่อยนะคะ นี่ดูเหมือนว่าเขาจะแก่แล้วแหละ นี่ค่ะ ไม่มีถุงมือมานะคะ เดี๋ยวเราลองเอาไม้เขี่ยดูแล้วกัน โอ้ ขาแข็งอยู่นะคะ ขาแข็งมาก แต่มีถุงอยู่นะคะ เราก็จะใช้ถุงแทนถุงมือนี่ แบบนี้ นี่ค่ะ ใต้หมวกสวยค่ะ ใต้หมวกยังเป็นสีขาวอยู่ สวยมาก นี่ตรงนี้มีอีกหนึ่งดอกนะคะ ตรงนี้ก็ใต้หมวกก็ยังสวยอยู่ แต่ขาเหมือนจะโดนกินไปแล้ว นี่ค่ะ หมวก นี่ ยุงก็มานะคะพี่น้อง แล้วก็นี่ค่ะ ลูกอ่อนๆอยู่ตรงนี้นะคะ เบบี ไม่มีถุงมือมันก็จะเก็บยากหน่อยนะคะ นี่จ้ะ นี่คือเบบี เบบีสวยเนาะ นี่ค่ะ นี่แล้วก็ พี่ๆน้องๆบอกว่าต้องปิดไว้นะคะ เราก็ปิด นี่เราก็มาดูต่อไป มีอีกไหมคะ อ๋อ อันนี้มีเห็ดอะไรเนาะเนี่ยค่ะ หัวแตกนี่ค่ะ นี่ อันนี้ไม่ทราบนะคะ เห็ดไข่มุกหรือว่าเห็ด อะไรเราก็ปล่อยเขาตั้งไว้ค่ะ เพราะเราไม่รู้จัก ต่อไปเราก็มาดูอีก นี่ ตรงนี้ เห็นไหมคะนี่ หนึ่งดอก ยุงเริ่มมาจ้า อันนี้อีกหนึ่งดอกค่ะ นี่นี่นี่ สวย เราเก็บดอกสวยกันนะคะ นี่ สวย โอ้ย ยุงเริ่มมากัดหน้านะคะ พี่น้องจ๋า คุณแม่น้องข้าวแพ้ยุงค่ะ คือยุงชอบเลย นี่จ้า สวยมากเลย สองดอกสวยมากๆค่ะ มีอีกไหม ตรงนี้อาจจะทยอยขึ้นนะคะ อาจจะทยอยขึ้นมาค่ะ นี่ สวย สวยมากเลย สีเขาอะ ดูสีเขาสิ หางมัน